The facial muscles and the expressions they manifest are inextricably tied to the soul. These electrified needles aren't meant to torture you. They just haven't discovered a more effective method yet. Taking him with me is my only choice.
Ada.
He's silent, melancholy, and mysterious. The pain of his past caused him to lose a part of himself. But from this day forward, my treatments will make it all better.
Ada. I know she's helped me get a little better, and I know I'm still recovering, even though her treatments have been helping less and less lately.
The hypnosis experiments have yielded incredible results. But now, they are starting to stagnate.
Those sporadic fragments of memories keep scaring me awake at night. There's no difference between me and a corpse.
Your heart radiates warmth.
I anticipate your arrival, Dr. Mesmer. Should you accept this gift, please bear a thought for my conversation.
We're going somewhere new, Emil. A place where you can find yourself.
Where are we going?
Paradise.
สวัสดีค่ะพี่ฮอป
สวัสดีครับมาดามเรสช่วงนี้มีคู่รักที่กำลังจะเข้ามาในปราสาทคู่ใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คู่นี้นะคะเป็นคู่รักแท้ๆเลยนะคะ ไม่ใช่คู่รักที่เราตั้งอุปโลกขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าในตัวเกมเนี่ยทั้งสองคนจะสามารถเชื่อมต่อกันได้ด้วย เดี๋ยวเราจะได้ดูกันนะคะว่าในช็อตที่เขาเชื่อมต่อกันเนี่ยเขาทำยังไงบ้าง ฝ่ายชายที่เราส่งเข้าประกวดนะคะ ชื่อว่าเอมิล เขาจะใช้ตะขอแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นกรงเล็บนะคะ เพื่อที่จะหนี โดยมันจะมีทั้งหมดเป็นสายละ 3 ชิ้น
ดูเหมือนว่าตะขอเกี่ยวจะไม่ติด cooldown นะครับ
ถ้าเป็นนาอิฟหรือว่าแม่หมอนะ อาจจะต้องเข้าหา hunter เพื่อที่จะดูด เหมือนกับพลังเข้ามาแล้วก็จะสามารถใช้ของได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวนี้ดูเหมือนจะใช้ได้ตลอดเลยจากเซิร์ฟ beta ที่เขาโชว์ให้เราเห็น ส่วนอันนี้นะคะมันจะเป็นเหมือน Bug เข้าไปในกำแพงแล้วก็หลุดออกมานอกกำแพงเลย แต่ว่าถ้าเกิด Bug แบบนี้นะสบายเลยนะคะ เพราะว่า hunter จะตามเราไม่ทันโดยทันที แต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเขาจะแก้ยังไงนะ แต่ว่าตอนนี้เซิร์ฟ beta ทดลองให้เราดูว่ามันยัง bug อยู่นะคะ ต่อมาเรามาดูนักจิตวิทยานะคะ หรือว่าเอดา เอดาเนี่ยจะมีนกหวีดหรือว่าขลุ่ยเล็กๆ1อันในการที่เธอเนี่ยจะสามารถสะกดจิตเพื่อนร่วมทีมได้ โดยการเป่า1ครั้งจะติด cooldown ประมาณ 20 วินาทีนะคะ และหลังจากที่เธอแสดงความเห็นอกเห็นใจด้วยการฮิวให้กับเพื่อนเนี่ย ก็จะทำให้ตัวของเธอเองมีค่าความกลัวเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วย อย่างไรก็ดีนะคะสำหรับตัวของนักจิตเองเนี่ย เมื่อเกิดความเครียดจากการถูกทำร้ายโดย hunter เธอจะไม่สามารถรับการรักษาจากเพื่อนร่วมทีมได้เลย แต่ฟังก์ชันของนักจิตนะคะก็คือเธอสามารถลดค่าความตึงเครียดของเธอลงได้ ครั้งหนึ่ง และเมื่อเธอทำเช่นนั้นแล้วเธอจะสามารถรับการรักษา จากเพื่อนร่วมทีมได้โดยปกติค่ะ
ความสัมพันธ์ของสองคนนี้น่าแปลกนะครับ
แน่นอนค่ะพี่ฮอปคือ ทั้งผู้ป่วยและนักจิตเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมาก เมื่ออยู่ในระยะที่กำหนด ผู้ป่วยและนักจิตสามารถวิ่งเข้าหากันอย่างรวดเร็ว และก็ในทำนองเดียวกัน ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดนะคะ ทั้งสองคนสามารถที่จะยื่นมือออกไปแล้วก็วิ่งเข้าหากัน เหมือนเป็นแมกเนตที่จะดูดเข้าหากันโดยง่ายอย่างนั้นเลยค่ะ